แล้วเดี๋ยวผมจะไปเชียร์กับแฟนบอลท่าเรือด้วย
เดือดจริงไหม แล้วก็จะดุจริงไหม
กองเชียร์เนี่ยเชียร์กันเดือดมาก
มันมากมันมาก
ตะโกนเชียร์กันดังมาก
เชียร์โหดโหดมากๆทีมหนึ่งเลยอะเฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามเดี๋ยวเราจะขี่จักรยานไปที่ เอ็ม อาร์ ที สามย่าน
ตรงโซนจุฬาเนี่ยมีจักรยานไฟฟ้านะครับให้เช่าด้วยนะครับ ไปสนามท่าเรือกันครับ ค่าเดินทางตอนนี้ศูนย์บาทนะครับ เพราะว่ามีโค้ดในแอปนะครับ แอปปั่นจักรยานนะครับ ไปตามกันได้
รักโลกรักโลกเดินทางไปประหยัด
เออรักโลก โอเคครับเดลเราอยู่ใน เอ็ม อาร์ ที กันแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปลงสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ
ใช่ ส่วน ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดินไปสนามแพทสเตเดียมนะ
ใช่ซึ่งเป็นสถานีที่ใกล้ที่สุดละ
ซึ่งคิดว่าช่วงใกล้ๆเริ่มเนี่ยคนน่าจะเยอะ นะฮะ ก็
เอาจริงๆก็แนะนำเผื่อเวลาไว้ก่อน
อ่าเผื่อเวลา
เผื่อแบบรถติดหรือแบบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สถานีต่อไป สถานีศูนย์สิริกิติ์
เราถึง เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วนะครับ แล้วก็เดินทางต่อด้วยการเดินนะ ประมาณ หนึ่งกิโลเอ็มอาร์ที
คนเริ่มเริ่มเจอแฟนบอลด้วยนะ
ก็เออ เริ่มเจอแฟนบอลแล้วนะ นี่น้องเดวเราก็ตอนแรกเราไม่รู้ทางนะว่าไปทางไหน
อ่า เจอแฟนบอลพอดี
เออเจอพี่ๆแฟนบอลนะครับ ก็เดินตามพวกพี่ๆเขาไปเลยนะครับ นี่ นี่ เดินตามไปติดๆเลยเรา ท่าเรือเว้ย ท่าเรือท่าเรือ
อ่าเมื่อกี้เจอแฟนบอลท่าเรือตรงจุดที่เราจะเดินไปสนามพอดีเลย
อ่าแล้วเขาก็บอกว่าเขาขายของเสร็จเนี่ยจะไปตามไปเชียร์ด้วย เราเดินทางถึงสนามท่าเรือแล้วนะครับ
ใช่ตอนนี้เวลาสี่โมงยี่สิบห้า
สี่โมงยี่สิบห้าก็จะมีของกินมาขายบริเวณรอบๆสนามเลยนะครับผม
ตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่งบัตรหมดแล้วอ่า
จริงๆเนี่ยหมดตั้งแต่ตอนกลางวันและบัตรเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างเดียว
อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยจะเป็นโซน A ที่จะมีหลังคาอ่าแต่โซน B C D เนี่ยก็จะหนึ่งราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
อ่าแล้วก็สำหรับทีมเยือนเนี่ยก็คือจะในราคาสองร้อยบาท
ตั๋วนะก็มาซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับ โยพิมพ์สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนดูเพียบเลยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่จีโน่เดอะสแน็ค
ครับสวัสดีครับสวัสดีซึ่งณตอนนี้ผมยังไม่มีตั๋วเลยนะ
หมดตั้งแต่เที่ยง
เออ มาเอาบรรยากาศถือว่ามาเอาบรรยากาศ
พี่คิดว่าแฟนบอลเนี่ยมีผลกับการการเล่นของนักเตะไหม
อุ้ยมีดิแล้วตอนโอ้โหแล้วตะโกนเชียร์กันดังมาก
เท่าไหร่
เอาเป็นเฉือนเฉือนแล้วกันสองหนึ่ง
สองหนึ่งใครชนะ
ท่าเรือดิครับโอ้โหอยู่ในดงขนาดนี้
อันนี้เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย
ค่ะสวัสดีค่ะน้องบาสตัวตึงทีไฟค่ะแฟนบอลบุรีรัมย์ค่ะ
รู้กันอยู่แล้วว่ามาเชียร์ใครนะครับคิดว่าบรรยากาศสนามท่าเรือเนี่ยเป็นยังไง
คิดว่าวันนี้สนุกแน่นอนคิดว่าจะเป็นเกมที่โคตรจะมันอีกเกมหนึ่งแน่นอน
ก็เป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครมาด้วยในบอลลีกนะฮะ นะครับเมื่อกี้พีระดลฉ่ำรัศมีนะครับแฟนบอลเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้เกมวันนี้ดุเดือดแล้วก็เล่นได้ยากพี่คิดเหมือนกันไหม
แฟนบอลท่าเรือค่อนข้างที่จะเชียร์โหดนิดนึงไม่นิดละโหดมากๆทีมหนึ่งเลยอะมีผลเป็นอย่างมากต่อนักเตะ
คิดว่าวันนี้ธีราทรจะยิงหรือว่าจะจ่ายหรือว่าทั้งคู่
จ่ายสองยิงหนึ่งหนูขอแก้แค้นแล้วกันสี่หนึ่งค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อไอครับ
ไอค่ะ
ไอไอเหมือนกันเลยมาเยือนสนามแพทสเตเดียมเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นนรกทีมเยือนกลัวไหม
มีมีวันวันอยู่แต่ว่าก็เชื่อว่านักกีฬาเราทำเต็มที่แน่นอน
ไม่เคยกลัวค่ะ ไม่ค่ะชนะแน่นอนพี่
แล้วเป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครมาทั้งคู่ด้วยเออห้านัดติด
นี่แหละค่ะจะแพ้หนูนัดนี้แหละ
อย่างแมตช์วันนี้คิดว่าจะจบสกอร์ที่เท่าไหร่
สองหนึ่งค่ะ
สามหนึ่งครับ
ชื่อต่องครับเป็นประธานแฟนคลับที่นี่ฮะ
มีหลายคนมองว่าแฟนบอลท่าเรือดุอันนี้พี่คิดว่าดุจริงไหม
ก็ยอมรับนะแต่ผมมองว่าแฟนบอลท่าเรือส่วนใหญ่มันมีอารมณ์ร่วมมากกว่า
passion
อ่า passion ในการเชียร์มีอารมณ์ร่วมในเกมทุกอย่างตลอด เก้าสิบ นาทีพอพอพอมันจบแล้วเนี่ยมันก็จบจบในในเวลานั้นเลยอะไรเงี้ยต้องขอบคุณแฟนบอลทุกวันนี้ตรงที่ว่าอ่าเรามีความรุนแรงก็จริงเราจะด่าจะอะไรก็คือเกมจบก็คือจบไปเลยอะยุคนี้มันเป็นยุคของโซเชียลมันก็ได้อาจจะแบบไปต่อยกันเล่นในโซเชียลแค่นั้นก็ก็จบกันไป
คำถามปิดท้ายค่ะคิดว่าเกมในวันนี้จะจบที่สกอร์ที่เท่าไหร่
ท่าเรือชนะ สามหนึ่งเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย How you became a Port F C supporter?
Uh, I moved to Bangkok about three years ago, um, and a friend brought me to a match, and I've been a fan since. So I come to about maybe five matches a year.
I want to ask you about the feeling of today game.
Yeah.
The atmosphere, the fans.
Yeah, it's crazy here.
How about it?
It's the busiest I've ever seen it. Uh, I was here a few weeks ago for the opening, home opener. Um, and it was busy, but we still got tickets here. I heard people were camping out at six in the morning, and they got tickets as soon as they could. So it's a, it's a crazy atmosphere here.
บังเอิญมากวันนี้เจอคนรู้จักนะครับ พี่ปอนเขาบอกว่ากองเชียร์ท่าเรือดุพี่คิดว่าดุจริงไหม
อ่าดุครับดุมารอบก่อนอ่ะก็มี moment ที่แบบอ่านักเตะแต่ละทีมอย่างเงี้ยเขาก็เดินแบบหวัดดีรอบสนามเนาะแฟนท่าเรือค่อนข้าง friendly ก็คือทั้งหมดอ่ะมันอยู่ในเกมมันเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศของเกมครับผม
First of all, how you became a Port F C supporter?
Uh, well, I moved to Thailand one year ago and I really missed the live sports that I would watch in my home Australia. I found this team because I live nearby and I really loved the atmosphere and coming to the games, and it's just fun and feels like a nice community to be a part of.
And you?
Uh, it's my first time. I just came here with her.
What do you think about some people say that uh, Port F C supporter aggressive?
I haven't noticed it. I've been coming to games for the whole year that I've been here, and I think everyone is super kind. I mean, we couldn't get tickets, but we had someone approach us and give us tickets. So yeah, everyone's really nice and it's really fun to be here.
เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย ก็ วันนี้เป็นวันที่คนเยอะจริงๆนะครับ
ใช่คนเยอะมาก
ตั้งแต่หน้าสนามเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาในสนามแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ก็นี่เลย
ตอนนี้ก็นักฟุตบอลกำลังลงซ้อมกันอยู่
บอลเกือบโดนหน้าเมื่อกี้ เกือบโดนนะครับ โอเค
ลอยมาเลย
เดี๋ยวดูดูกันต่อ กองเชียร์เนี่ยเชียร์กันเดือดมาก
ใช่
อ่า
มันมากมันมาก
อ่าผมนี่มีอารมณ์ร่วมไปเลย โอ้โหดูมาจังหวะนี้
อ่า
อ่านี่นะครับขณะที่เรากำลังเชียร์อยู่ฝนมามืดเลย ตอนนี้พักครึ่งแรกนะครับ
ใช่เราลงมาหาอะไรกิน
อ่า
ใช่
เดี๋ยวเราถามแฟนบอลไหม
ใช่
เดี๋ยวเดินหาเลย
ว่าที่นี่อะไรเด็ด
อ่า
นี่ครับแต่โมร้านนี้เด็ดครับ
พี่มาจาก Ari Football เดี๋ยวพี่จะถาม
ผมมีโคตรเยอะอะรองเท้าอาลีอะ
รองเท้าซื้อที่ไหนครับ
อาลีสยามสยาม
ใช่แล้วฮะน้องๆ เสื้อบอลรองเท้าสตั๊ดหรือว่าอุปกรณ์กีฬาฟุตบอล ใครอยากได้อะไรครบจบที่เดียวต้องที่ Ari Football
ร้องเพลง
ค่ะจบไปแล้วกับบิ๊กแมตช์ในวันนี้นะคะ ก็จบไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์เสมอกันไป
อ่า มันไหม
อ่ะมันนะเอาจริงๆแบบมาดูที่สนามท่าเรือครั้งแรกเนี่ยจะบอกว่าได้บรรยากาศมากเพราะว่าแบบได้ใกล้ชิดแฟนบอลแล้วก็แบบเชียร์สนุกมากเพราะแบบปกติไปดูสนามอื่นๆจะนั่งแบบไม่ใช่โซนแบบโซนเชียร์แต่แบบมานั่งโซนนี้ก็แบบเปลี่ยน feel
ได้เรียกได้ว่าได้คลุกคลีกับกองเชียร์เลย
ใช่ใช่เชียร์สนุกแบบมีอารมณ์กับเกมมาก
แล้ว แล้วก็แฟนท่าเรือดุอันนี้เดลสัมผัสมาเองเลยดุจริงไหม
ดุจริง
อ่า แต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้หลังจบเกมเขามีร้องเพลงเชียร์บุรีรัมย์นะ เหมือนก็ตะโกนให้กำลังใจทั้งสองทีมเรียกได้ว่าจบในเกมดีกว่า
ใช่ใช่ อ่าจบในเกมใช่ใช่
ถึงจะดุจริง ๆ แต่ว่า
ดุแค่ในสนาม
เออดุแค่ในสนามจบเกมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับแฟนบอลท่าเรือก็น่ารักทุกคนเลยนี่
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับ First impression เลยมาเชียร์ฟุตบอลไทยลีกครั้งแรกเลย เคยดูแต่ในทีวีนะครับ ก็โหบรรยากาศสุดยอดมาก เอาจริงบอกตรงไม่ได้เป็นแฟนบอลท่าเรือมาก่อนนะ ก็พอมาเชียร์เนี่ยทำให้เรามีอารมณ์ร่วมมี passion แล้วก็
ใช่ใช่
เรียกได้ว่าอยากแบบว่า อยากเชียร์ท่าเรือเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าก็ประมาณนี้ความรู้สึกพี่
แบบมีแมตช์อื่นๆก็จะพยายามมาเนาะถ้าแบบแมตช์ที่แบบน่าสนใจอะไรอย่างงี้ก็จะมา
อ่า มีหลากหลายทีมที่อยากไป แล้วก็อยากไปเชียร์แบบว่าเป็นคลุกคลีกับแฟนทีมนั้นเลย
ใช่
เดี๋ยวรอรอดูนะ อี พีหน้าจะไปทีมอะไร
ใช่ ได้ค่ะ
นะครับ พี่พี่โดมคิดว่าแฟนบอลที่มาเชียร์เนี่ยทั่วทั้งสนามเต็มสนามเลยวันนี้มีผลต่อการเล่นของเราไหม
มีมีส่วนช่วยเยอะเลยครับ อย่างที่รู้กันครับในบ้านที่สมญานามครับนรกทีมเยือนครับก็ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยครับมันมันช่วยให้นักบอลมีแรงผลักดันเยอะมากครับบางจังหวะอาจจะหมดแรงแล้วแต่พอมีเสียงแฟนบอลเข้ามามันอาจจะฮึดต่อไปอีกจังหวะหนึ่งได้อย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่
อืม
ก็ส่งผลแน่นอนอยู่แล้วโดยตรงเพราะว่าแรงเชียร์แรงกดดันจากแฟนบอลเนี่ยก็ช่วยให้เรามันมีพละกำลังมีพลังแฝงอะไรเงี้ยเข้ามาให้เราแบบมีแรงฮึดได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
มีครับทำให้ ทุกคนในทีมฮึกเหิม
อ่า
มีกำลังใจในการเล่น
ก็ช่วยบางทีจังหวะมันฮึดสู้ได้ตามเสียงอะไรเงี้ยครับผมฮึกเหิมที่จะเอาชัยชนะไปให้กับแฟนบอลกลับด้วยอะไรเงี้ยครับ
อยากให้เข้ามาเชียร์ที่สนามกันเยอะๆนะครับ ก็ช่วยช่วยผลักดันฟุตบอลไทยครับเข้ามาดูฟุตบอลไทยลีกไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองหรือว่าไทยลีกสามก็ ช่วยๆกันเชียร์ครับก็ถ้ามีโอกาสก็มาที่สนามท่าเรือได้ครับบรรยากาศอยากให้มาสัมผัสมากๆครับผม
สำหรับแฟนๆรายการนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีเสื้อของน้องภีมสิทธาบุญล่า เอาไปแจกแฟนๆรายการด้วยนะครับ เสื้อของน้องภีมตัวนี้เลย
การที่ผมได้มีโอกาสมารับชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกที่สนามแพทสเตเดียมครั้งนี้ เกินความคาดหวังของผมมาก ๆ เพราะสิ่งที่ได้รับกลับมาคือ passion อันล้นหลามจากแฟนบอลที่นี่ การได้พูดคุยกับหลาย ๆ คน แม้บางคนจะไม่ใช่คนในพื้นที่ นั่นก็ยิ่งทำให้ผมเห็นได้ชัดว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่ไร้พรมแดน ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน หากเรารักในสิ่งเดียวกัน เราก็พร้อมที่จะ support สิ่งนั้นไปด้วยกัน แม้เราจะไม่รู้จักกันก็ตาม คลิปต่อไปอยากให้ผมเดินทางไปที่ไหน หรือมีจังหวัดไหนที่อยากนำเสนอทีมฟุตบอลท้องถิ่นของคุณ คอมเมนต์มาได้เลย แล้วเจอกันครับ